สวัสดีค่ะเพื่อนๆฟ้าเองนะคะ ดูรอบข้างคงจะงงใช่ไหมคะทำไมฟ้าถึงอยู่ที่ตลาดต้นไม้ ก็ช่วงนี้นะคะ ส่วนใหญ่ทุกคนก็คงจะ work from home กันใช่ไหมคะ ฟ้าก็เหมือนกันค่ะ อยากจะมาหาต้นไม้นะคะ ไปจัดบ้านซะหน่อย อยากเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับห้องนะคะ จะได้ดูสบายตา อีกอย่างหนึ่งอยากหาต้นไม้ที่ช่วยในเรื่องของฟอกอากาศด้วย เพราะว่าฟ้ากลัวว่า PM 2.5 จะกลับมาอีกค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปให้พี่ๆข้างในช่วยแนะนำนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่เจอร้านที่ถูกใจแล้ว คิดว่าร้านนี้น่าจะมีต้นไม้ฟอกอากาศเยอะ เพราะว่าอะไรคะ นี่ค่ะ <laughs> เขาก็บอกไปแล้วว่าเป็นร้านต้นไม้ฟอกอากาศนึกว่าจะเก่ง อยู่ไหนนะต้นที่มองไว้เมื่อกี้อ่ะเฮ้ยทุกคนต้องรู้จักต้นนี้แน่เลย นี่เด็ก 90 ต้องจำได้เคยเลี้ยงกันไหมคะ ที่อาจารย์จะให้เราเลี้ยงในขวดน้ำอ่ะแล้วก็จะมีแบบว่าผัดเวรกันรดน้ำต้นไม้ สรุปเลี้ยงไปเลี้ยงมา <laughs> ตายจ้า มีใครเลี้ยงรอดบ้างไหมตอนเด็กๆเนี่ย พลูด่างจะ
เคยเลี้ยงปะ
เคย
โอ้ยรู้อายุเลยอะ
<laughs> โอ๊ย แล้วก็พลูด่างเนี่ยนะคะ สามารถฟอกอากาศได้ด้วยและที่สำคัญก็คือเลี้ยงง่ายดูแลรักษาง่ายนะคะ แค่รดน้ำต้นไม้อาทิตย์ละครั้งสองครั้งเท่านั้นเองค่ะ เอาไว้สักแบบ10 ต้นดีไหมมันจะได้ดูแบบว่าเขียวขจีอะไรเงี้ย
ผ่านไป1 อาทิตย์ตายหมด
<laughs> เลี้ยงง่ายพี่รดน้ำ ไหนๆวันนี้ก็มาตลาดต้นไม้แล้วนะคะ ก็แค่อย่างเดียวคงไม่พอเดี๋ยวเราไปดูเพิ่มกันดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะที่อยากได้อีกอันหนึงก็คือลิ้นมังกรนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าแข็งแรงทนทานเลี้ยงง่าย ลืมรดน้ำน้องก็ไม่ตายนะคะ โอ้โหเหมาะกับคนขี้เกียจแบบเราอีกแล้ว แล้วก็มันมีหลายชนิดหลายพันธุ์เลยนะคะ แต่ว่าเราจะเอาวันนี้ เพราะว่าถูกสุด เอ้ยไม่ใช่ เพราะว่าน้องเล็กน่ารัก แล้วก็น่าจะเหมาะกับการเลี้ยงในห้องคอนโด ห้องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไว้ในห้องนอนห้องทำงานก็ได้ นี่เอาอันนี้เลยสวยด้วย แล้วก็ที่ทุกคนเห็นนะคะ ราคาแค่หลักร้อยเองนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาหาต้นไม้มาเลี้ยงกันนะคะ มันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เราจ่ายไปเนาะ แล้วก็เขาก็ช่วยเราด้วยนะคะ และภารกิจหาต้นไม้ของเราก็เรียบร้อยแล้ว งั้นเดี๋ยวต่อไปเราไปหากระถางกันดีกว่าค่ะ โห กระถางก็คือแบบมีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ เลือกไม่ถูกเลยอะ <laughs> เฮ้ยหรือจะเอาอันนี้ดีอ่ะ เหมือนแบบว่าเราเอาไปใส่ลิ้นมังกรเมื่อกี้ใช่ปะแล้วก็น้องก็มีหัวขึ้นมา เราเป็นสายมินิมอลนะคะเราต้องเอาแบบว่าเรียบๆดีกว่า จริงๆเมื่อกี้เดินผ่านเราก็ชอบอันนี้นะอันนี้เอาไปใส่พลูด่างเนาะเล็กๆน่ารักค่ะอันนี้เอาสูงบ้างต่ำบ้างให้ดูแบบมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรอ่ะ <laughs> โอเคตอนนี้ก็ได้ครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดกระถางต้นไม้กันดีกว่าค่ะ เฮ้ยอยากขอแวะก่อนอยากได้ยางอินเดียแต่ไม่ใช่ฟ้าที่อยากได้นะพี่ทีมงานอยากได้ค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะยางอินเดีย
ใช่ค่ะ
อ่ะดูสิคะดู
ตอนนี้ยางอินเดียมีอยู่หลายสีค่ะ
มีหลายอ๋อมีสีด้วย
ใช่ ตัวนี้เป็นยางด่างดำ ส่วนตัวนี้เขาเรียกยางด่างขาวค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นด่างแดงค่ะ
แล้วด่างนี้มันแพงไหมคะพี่
ตัวด่างจะแพงกว่าหน่อยค่ะ
ไม้ด่างเนี่ยมันแบบว่าทำไมอยู่ดีถึงมามีกระแสดังอะคะพี่
อ๋อ เพราะตอนนี้มันเป็นไม้ฟอกอากาศเลี้ยงในบ้านได้ แล้วก็ความยากคือมันเป็นความด่าง คือคนต้องเลี้ยงเป็นนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
แดดนิดหน่อยก็พอ ถ่ายเทเขาก็อยู่ได้
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นพวกไม้ดอกอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เลยแค่เอาสเปรย์เนี่ยโปรยใบทุกวันพอจบค่ะ
อืม
ให้ความชุ่มชื้นนิดเดียวพอ
พี่ค่ะหนูชอบนี้หนูขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะนี่ค่ะ
อุ้ยนี่สวยแล้วอย่างอันเนี้ยมันช่วยฟอกอากาศด้วยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ชื่อเป็นมงคลด้วย
อ๋อชื่ออะไรคะ
เศรษฐีเรือนในค่ะ
ชื่อดีเหมาะมากสวยด้วยก็คือแบบฟอกอากาศด้วยอันนี้คือใช่เลย
เลี้ยงง่าย
จริงๆอันนี้ไม่อยู่ใน list แต่ว่า ดูแล้วแบบว่าอยากได้อะขอเอาเพิ่มนะคะอันนี้หนูเอาค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
อันนี้ก็คือครบแล้วมากกว่าครบค่ะคือได้เกินด้วยก็แบบว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากอยากกลับไปที่ห้องแล้วไปลองจัดดูนะคะหามุมให้น้องแล้วก็แบบถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยไปกันค่ะ เฮ้ยระหว่างขับรถกลับห้องก็รู้สึกหิวน้ำก็ขอแวะร้านกาแฟแป๊บนึงนะคะ โอ้ยนึกๆดูนะ ซื้อกาแฟแก้วหนึ่งนี่ก็สร้างขยะเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นแก้วเอ่ยฝาครอบหลอดแล้วไหนจะถุงหูที่อีกโอ้โหนับดูเล่นนี่ก็4ชิ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ฟ้าก็เลยเอาแก้วของตัวเองมานี่พกติดไว้ตลอดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอาแก้วนี้มาใส่กันเพราะฟ้าคิดว่ามันเป็นการลดการสร้างขยะได้ดีเลยทีเดียวและที่สำคัญก็คือแก้วเราเองก็ปลอดภัยกับเราด้วยนะคะ อ่ะงั้นเดี๋ยวไปเลือกเมนูกันดีกว่า นี่ค่ะง่ายๆเท่านี้เองก็เป็นการลดการสร้างขยะนะคะหลากโลกไปเอก ว่าแต่
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายก็เราจะบอกเลยว่ามุมนี้ว่างแล้วก็สวยด้วย
5 4 3 2มาเสร็จแล้ว
เฮ้ยพี่ ยังไม่ทันโพสเลย
เอาใหม่
อุ๊ยเกือบร่วง เอ้ยตื่นเต้นน่ะเรามาเริ่มกันเถอะ บอกก่อนเลยนะว่าแบบไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย อันนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยนะคะ จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวมาลองกันสำหรับมือใหม่แบบฟ้าขอเริ่มที่น้องจิ๋วๆก่อนแล้วกันนะคะ
เขาเรียกว่าต้นอะไร
ภูด่าง
ช่วยในการ
ฟอกอากาศเนี่ยจำได้ <laughs> โอ้โหพี่ จ๋า น้อง ลากน้องเยอะมาก นี่ รวมร่างแล้วจ้า
ขยับยัง
ภูเอียงมาก ถือว่าให้อภัยแล้วกันนะคะผู้กระถางแรก อย่าลองทำกระถางอันนี้สวยอะเริ่มโปรแล้วเริ่มโปรแล้วครั้งนี้รู้แล้ว สวยว่ะ
ต้นไม้เหรอ
หนูนี่แหละทั้งสวยทั้งเก่งเนี่ยพี่ เฮ้ยนี่ดูดีอ่ะพี่ เอา นี่อันเล็กๆของเราเรียบร้อยแล้วมาถึงอันนี้มาลงกระถางที่เราซื้อไว้
เขาเรียกว่าต้น
ลิ้นมังกรค่ะที่บอกไว้ว่าน้องเนี่ยแข็งแรงมากแล้วก็ช่วยฟอกอากาศได้ดีเลย เฮ้ยถ้ามันง่ายขนาดนี้นะ เลี้ยงตั้งนานแล้วอะ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปหาที่อยู่ให้น้องกันดีกว่าค่ะไปดูดีกว่าว่าวางมุมไหนดีอ๋อแล้วก็พวกกระถางที่เหลือนะคะฟ้าก็จะไม่ทิ้งนะอันใหญ่ก็แบบมาใส่พวกอุปกรณ์ส่วนอันเล็กเนี่ยเดี๋ยวฟ้าว่าจะไปล้างแล้วก็ใส่พวก เครื่องประดับกิ๊บเหรียญอะไรอย่างนี้ได้นะคะนี่พวกเล็กๆแบบนี้เป็นยังไงคุ้มค่าปะล่ะ25 บาทใช้ต่อได้ด้วยไม่ได้ <laughs> หมายถึงว่าเป็นการลดการสร้างขยะได้อีกทางหนึ่งนะคะ อุ๊ยก่อนจะวาง ปัดตูดก่อนค่ะตูดเลอะเอาไม่ใช่ตูดกระถาง <laughs> นี่ค่ะนอกจากจะสวยงามแล้วนะคะการปลูกต้นไม้ที่สามารถฟอกอากาศแล้วก็ดูดสารพิษได้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มก๊าซออกซิเจนให้ห้องของเราด้วยนะคะเริ่มง่ายๆจากแค่1ต้นก่อนก็ได้นะคะพอฟ้าคิดว่าการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับห้องเราเนี่ยมันก็สามารถเป็นการพักผ่อนได้นะคะเวลาเราเหนื่อยล้าจากการทำงานเรามองมาเราเห็นต้นไม้ว่าทำให้เราแบบสบายตาสบายใจนะคะก็แบบเป็นการพักผ่อนไปได้ด้วยค่ะยังไงก็ไปหามาลองปลูกกันนะคะ น่ารัก หรือว่าถ้าใครปลูกอยู่แล้วนะคะมาแชร์กันได้นะคะว่าตอนนี้กำลังปลูกอะไรกันอยู่ก็มาสอนฟ้าด้วยนะคะ ไม่มีการกินก็จะผิดคอนเซปต์ไม่ใช่คลิปของฟ้านะคะ ฟ้าว่าจะออกไปหาอะไรกินนิดหน่อยเพราะว่าถ่ายกันทั้งวันเปลี่ยนต้นไม้ด้วยเมื่อกี้ก็แบบเหนื่อยมาก จะหาอะไรให้ตัวเองกินด้วยแล้วก็ให้พี่ๆทีมงานด้วยนะคะ แต่ร้านอยู่แค่หน้าปากซอยนี่เองก็เลยว่าจะปั่นจักรยานไป เพราะว่านอกจากจะประหยัดแล้วนะคะ ก็ยังช่วยออกกำลังกาย แล้วก็ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของก๊าซเรือนกระจกด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ฟ้าเคยไปอ่านเจอข้อมูลมานะคะ ในเว็บเนี่ยเขามีการบอกวิธีการอยู่ร่วมกันของคนเมืองอย่างมีความสุข มีสุขภาพที่ดี แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ ฟ้าคิดว่าเว็บไซต์เนี้ยดีมากๆ เพื่อนๆลองไปอ่านดูนะคะเดี๋ยวฟ้าจะให้พี่ทีมงานขึ้นไว้ให้ตรงนี้เฮ้ยตรงไหนไม่เอาตรงนี้ดีกว่าน่าจะชัดกว่าตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าตรงนี้พี่ทำให้ด้วยนะคะ ขึ้นให้ด้วยนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะเว็บไซต์นี้นะคะฟ้าคิดว่ามันเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากแล้วเพื่อนๆควรเข้าไปอ่านเพราะเขามีวิธีอะไรบอกแบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าไปติดตาม Facebook เขาได้เลยนะคะ ที่ Facebook กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม หรือว่าช่อง YouTube Green Thailand นะคะ ไปกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆของเพจเขาค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมนะคะ ใช้ชีวิตวิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ฟ้าต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ ไปซื้อหนมกันดีกว่า ตามมาเปล่า